สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้แนวทางเป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ เด่นรูดวิ่งมาครบทั้ง 4 นอยนะครับเมื่อวาน เฉพาะกิจออก 6 3 2 5 5 นะครับ เขาเด่นรูดวิ่ง 3 กับ 5 นะครับ เข้าไปที่ชุดรอง 55 นะครับ ชุดเด่นหลัก 3 ไม่มี 32 ที่ตัดให้นะครับ พิเศษออก 9 4 2 0 3 นะครับ เขาเด่นรูดวิ่ง 3 นะครับ ในชุดเด่นหลัก 3 ก็ไม่มี 3003 นะครับ ปกติออก 9 2 3 4 3 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 3 นะครับ เข้าไปที่ชุดเด่นหลัก 3 3 4 ตัวกลับนะครับ ถ้า 3 4 ก็เป็นตัวเด่นใน 4 ชุดเด่นนะครับที่ตัดให้ VIP ออก 80147 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 7 นะครับ เข้าไปที่ชุดเด่นของหลัก 7 74 นะครับ เป็นตัวกลับ รางวัลกับสถิติมาครบนะครับ เด่นรูดวิ่งก็มาครบ สายรูดสายวิ่งไม่ผิดหวังนะครับ เดินดีต่อเนื่องนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 เมษายน 2568 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอยแอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เด่นรูดวิ่ง 167 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติ หลัก 1 ออก 6 หลัก 7 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของหลัก 1 ชุดเด่นหลัก 1 ก็จะมี ชุดเด่นหลัก 1 ก็จะมี 11 13 14 15 18 นะครับ แอดจะตัดให้หลักละ 5 ตัว ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 6 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดเด่นหลัก 6 ก็จะมี 61 63 64 65 69 นะครับ ไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลัก 7 แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดรองหลัก 7 ก็จะมี 70 71 74 75 76 นะครับ ไปก็จะเป็นตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 4 6 5 3 1 7 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ เป็น 4 ชุดเด่น รอบนี้ขอให้มา 3 ตัวนะครับ หลัก 1 จะเด่นที่สุด ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 513 018 561 371 นะครับ สี่ชุดเด่นนะครับ เป็นแนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ